สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีวันที่สิบเก้ากันยาหกเจ็ด มีตัวตอมดอกกระโพดอยู่ครับ แต่เดินมาแล้วไม่เห็นตัวเลยมันสายแล้ว ไม่เห็นทางล่าง ไม่เห็นทางตัว ไม่เห็นแต่ดอกมันครับนี่ ยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวจะนั่งรอครับพี่น้องตอนนี้ก็ สี่โมงสี่สอง นั่งรอเวลาห้าโมง ห้าโมงเช้า ไปข้างหน้ากว่าจะไม่เห็นตัวไม่เห็นดอกไม้ครับ ก็เทินตามครับ ใกล้ถึงเวลาแล้วแหละ ห้าโมงเช้า ดอกมันครับเดี๋ยว เดี๋ยวมีตัวมาจะ เดี๋ยวจะถ่ายครับ ดอกมัน ตอนนี้ก็สี่โมงสี่สอง วันที่สิบเก้ากันยาหกเจ็ด ไม่รู้จะเห็นรังหรือเปล่า กด กดภาวนาให้มาตอมครับดอกมัน เดี๋ยวรอเวลาห้าโมงกัน มาแล้วหนึ่งตัว โอ้โห เห็นหรือเปล่า ห้าโมงสิบสี่สิบเอ็ดหนึ่งสี่ เพิ่งอยู่ไกลหรือเปล่า ก็ยังทิศทางเดียวกันยังยึดทิศทางดอกข้าวโพดอยู่ นี่ครับดอกมัน ดอกมันสำปะหลัง เหมือนมาทางนานี่ครับ ยังไม่ค่อยขมหรอกครับเพราะว่าดอกมันมันมีน้อย กุยเออนี่ตัวหนึ่ง จับเช็ดแล้วเช็ดแล้ว จับใบแล้ว ส่วนมากลมมันแรงครับ เดี๋ยวรอไปทางไหน พอเล่นสักหน่อยครับเริ่มมาแล้วหาโมงน้อยๆแล้ว โอ้พี่น้องรังนี้เขายอม เนี่ยผมจะเลี้ยงปลากระโพดปลานี่ไว้ครับพรุ่งนี้ผมจะมาดูใหม่ ไม่เห็นรังครับลมมันแรงครับดอกมัน แล้วผึ้งก็บินวน นะครับปลากระโพดปลานี่ก็น่ารุ่นครับ แต่หมดเวลาตอมแล้ว กำลังออกครับ อันนั้นยังไม่ออกก็มีอันออกแล้วก็มี เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับดอกข้าวโพด ไปเราเดินทางต่อ อ้าวว่าแต่ยอมแพ้สักนิด <laughs> นี่ต้นสบู่ดำ ที่บ้านเรียกซีหลอด เออ เออ แผ่นสวยซะด้วย ยังประมาณโลมอไซค์อ๋อเดี๋ยวจะซูมครับโอ้โหไกลเลยครับโอ้ดอกมัน ไม่คิดว่าจะดูไม่คิดว่าจะเห็น อ๋อเดี๋ยวจะซูมครับอีกสักครู่ ต่ำๆเลย โอ้แผ่นสวยซะด้วย อ้าวโอเค เจออย่างนี้ก็สวยสิ เดี๋ยวไปเอาตะกร้ามา ฟุกเฉยนะ เห็นแบบ ยอดซีหลอดกับลืมๆมันก็เลยเดินมาดู โอ้ บินตรงนู้นครับตรง ตรงป่าข้าวโพดนั่นแหละ แต่นี่ก็เลยป่าข้าวโพดมาสักร้อยเมตร เจอเลยอ่ะทำครบเดี๋ยวเจอกันอีกสักครู่ อ่ะตะกร้าไปเลยครับ ไกลๆ ต่ำๆครบเรียบร้อย นี่ โอ้โหอยู่อย่างนี้เลย เออหัวน้ำ สวยด้วยรังสวย คือ อย่างนี้แม่ เออหัวน้ำปิดตาเขาโบ๊ะ รังเต็มพอดี อ่ะเริ่มถอดแล้ว <laughs> ว้าวไปอีกด้านหนึ่ง เกือบไม่เห็นว้าวด้านนี้ เป็นงาม เออ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ว้าวตั้งกล้องครับอีกสักครู่ โอ้สวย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 ลังเต็ม หัวน้ำอายะ ดอกมันดอกกระโพด เกสร ตั้งกล้อง ลุย เลยเลย ตามมาแล้ว เฮ้ยสวย สวยสวย หัวน้ำ ระหว่างรังและหัวน้ำ เกสร เออดอกข้าวโพดดอกมัน ลัง ขอดูสวย ชูวาย เต็มอัญญะ อ่ะถุงใหม่เมือกถุงใหม่ว้าว นึกว่าจะ อดซะแล้ว เฮ้ย สวย เกสรปาดออก มีไหม ไม่มีเนาะ สวยสวย ตาสวยสวย โอ้ยโอ้ย ชูว้าวงามจุดย้อย เออไป สวยครับพี่น้องช้ำๆเลย ไป อ่ะนี่อีกลังครับพี่น้อง การมะพร้าวเลยข้างทาง โอ้ลังงามๆเลย มันต้องจุดคบข้างล่างนี่ครับพอไปด้านบนแล้วไม่มี ที่พักเลย นอกจากก็ลังผึ่งเลย อ่าเดี๋ยวจะซูมครับอีกสักครู่ ข้างทางไปเลย การมะพร้าว แสงจ่า มีน้ำอยู่นะ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวอุปกรณ์เดี๋ยวเจอกันอีกสักครู่ ถอยไม่ต้อง ไม่ได้เอามา กระเดือบนี่มันหอบเนาะ เฮ้ย ตอนนี้เขาล้างพึ่งครับ โอ้ยหอบ ละ เสียงรถมาที่เนี่ย โอ้ผึ้งไหม โอ้ไม่มีน้ำ เฮ้ย แม่เป็นแผ่น ยังสวย ต่อก็มี อ่ะ ล้างครับพอเป็นหมูกัน เฮ้ย ขึ้นมาแล้วก็ยากแหละ น้ำไม่มีเลย โอ้ย โอ้โห อ่ะดูใกล้ๆครับพี่น้อง เนี่ย โอ้โห หน้าไม่มีครับมีแต่เกสร โอ้โหต่างพื้นที่ก็อย่างนี้เลยครับ อ่ะตั้งกล้องครับ อ่ะไปเลยไปเลย โอ้โห แต่หน้ารถก็ไม่มาเออ ไม่มีน้ำเลยอ่ะ อ่ะ นี่ครับไปลง สวยอยู่ ใส่ถุงลง ไป อ่าพี่น้องพอแล้วสองลังครับแต่ว่าลังแรกเกือบไม่เห็น <laughs> เกือบไม่เห็นลังครับ ก็ว่าจะไปดูดอก ข้าวโพดพรุ่งนี้ เริ่มต้นไม้แล้วครับพรุ่งนี้ ที่ไหนได้มีอยู่ต้นสบู่ดำอยู่ต้นเดียวครับเลยลองเดินไปดูหัวหน้ำสวยๆกับปิดตา เขาโบปิดตาเขาโบ อ่ะ อาจจะยังไม่ขมครับเพราะดอกมันมีน้อย ช่วงนี้จะเป็นดอกยาน้ำหวานดอกยา ลังก็สองลังครับสวยๆ อีกลังนึงอยู่ด้านล่าง อยู่ข้างล่างนะครับหอกดูไม่ได้ เลี้ยงแล้ว เดี๋ยวจะเละ เอ่อสำหรับ สำหรับน้ำผึ้งอันนี้เป็นก้อนสวยผมจะขายเป็นก้อนครับเอ่อเป็นขวดก็มีครับ เดี๋ยวจะผมจะโพสต์ลง โพสต์ลงใน เอ่อในเพจหมึก หมึกร้อยลังน้ำผึ้งป่าเลยครับผมอ่า ท่านที่จองคิวก็ ท่านที่จองคิวก็ทักมาได้ครับ ก็ถ้าหากว่ารุดจองแล้วผมจะให้คิวถัดไปโอเคเนาะครับเนาะ อ๋อ อ๋อ ก็สำหรับ อยากได้น้ำผึ้งก็เป็นขวดขวดละห้าร้อยครับรวมส่งอ่าเป็นก้อนก้อนลักษณะนี้ก็ ชั่งเป็นโลครับ ชั่งเป็นกิโล กิโลละสี่ร้อยห้าสิบ ต่อโลนะครับรวมส่งอันนี้ก็ประมาณ โลสี่โลห้าประมาณโลสี่โลห้า โลสี่โลห้าก็คูณด้วย หนึ่งจุดห้าคูณสี่ร้อยห้าสิบ มันจะรวมส่งไปเลยครับ ก็ได้ขวดขวดน่าจะขวดก็กว่าขวดน้อยๆ ก็ประมาณนั้นครับเป็นขวดก็ห้าร้อยรวมส่ง ก็ทักมาได้ครับ กด กดส่งข้อความมาได้ กดรูปโปรไฟล์ดูผู้ติดตามด้วยโปรดระวังมิจฉาชีพด้วยครับ ดูผู้ติดตามแปดหมื่น แปดหมื่นขึ้น ทางเพจนะครับหมึกร้อยลังน้ำผึ้งป่านะครับกดส่งข้อความมาก็มีหลายท่านสนใจ ไม่รู้จะทักไปหายังไงกลัวมิจฉาชีพด้วย อ่ะพอครับพี่น้องเกือบไปเจอลัง <laughs> ลังแรกพอครับเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ